สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันเรื่องเอ่อกลโกงออนไลน์รูปแบบใหม่ๆ ที่กำลังระบาดเลยค่ะ โดยเฉพาะที่น่าสนใจคือมันมีการผสมผสานเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาด้วย แล้วก็กับเรื่องการลงทุน
ครับ
แล้วก็ยังมีแบบที่เอาสถานการณ์ชายแดนมาแอบอ้างด้วยนะคะ ข้อมูลหลักๆของเราวันนี้ก็มาจากคลิปวิดีโอที่เป็นเคสจริงเลยค่ะ จากช่อง Wasuthep Jaiin
อ๋อครับ
เป้าหมายเราก็คืออยากจะเข้าใจว่าพวกมิจฉาชีพเขาทำยังไงกัน แล้วก็สัญญาณเตือนภัยสำคัญสำคัญมีอะไรบ้าง จะได้รู้ทันเขานะคะ
ครับ
เป็นประเด็นที่ต้องตามให้ทันจริง ๆ ครับ เพราะว่ามิจฉาชีพนี่เขาพัฒนาปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ตลอดเวลาเลย แล้วก็พุ่งเป้าไปที่เอ่อจุดอ่อนทางจิตวิทยาของคนหลาย ๆ กลุ่มเลยนะครับ การที่เราได้ข้อมูลอัปเดตจากเคสจริง ๆ แบบนี้ก็จะช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ
งั้นเรามาเริ่มกันที่รูปแบบแรกเลยนะคะ อันนี้เหมือนเขาใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนสองอย่างพร้อมกันเลย คือทั้งความเหงาแล้วก็ความโลภ ก็คือเอากลลวงเรื่องความสัมพันธ์ มาปนกับการหลอกลงทุนหุ้นดังอย่างปตทนะคะ
ครับผม รูปแบบที่เจอบ่อยๆ ก็คือ เขาจะเริ่มจากแอปหาคู่หรือในโซเชียลมีเดียก่อน พอเริ่มคุยสร้างความสัมพันธ์สักพักก็ชวนไปคุยต่อในไลน์
อืม ดึงเข้าไลน์
ใช่ค่ะ พอเริ่มไว้ใจแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะเริ่มคุยเรื่องเงินเงินทองทอง เรื่องลงทุน แต่ที่สำคัญคือคุยเรื่องนี้ก่อนที่จะเจอตัวจริงกันซะอีก
โอ้โห เร็วมาก
แล้วสุดท้ายก็ชวนลงทุนหุ้นปตทนี่แหละค่ะ ส่งเป็นลิงก์มาให้ในไลน์เลย
ครับ จุดนี้ต้องย้ำเลยนะครับ ตามข้อมูลคือ ลงทุนหุ้นปตทผ่านลิงก์ในไลน์เท่ากับมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้มันร้ายแรงมากนะ มีเคสที่ผู้เสียหายเสียเงินไปถึง หกแสน บาทเลยนะครับ การที่เขาเอาเรื่องความสัมพันธ์ กับเรื่องการเงินมาผสมกันเนี่ย มันทำให้คนเอ่อตกเป็นเหยื่อง่ายขึ้นจริง
น่าสนใจนะคะว่าทำไมวิธีนี้มันยังใช้ได้ผลอยู่ทั้งๆที่ก็มีการเตือนภัยกันอยู่เรื่อยๆเอ่อมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้คนยังพลาดตรงนี้อยู่คะ
ๆ ผมว่ามันเล่นกับความหวังแล้วก็ความไม่รู้ด้วยครับ สัญญาณอันตรายที่ชัดๆเลยนะ คือ หนึ่ง รีบย้ายไปคุยในไลน์เร็วเกินไป
ค่ะ
สอง คือ พูดเรื่องเงินเรื่องลงทุนเร็วมาก ในความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่ม สาม คือ ใช้ชื่อองค์กรใหญ่ ๆ ที่น่าเชื่อถืออย่างปตท มาบังหน้าสร้างความมั่นใจ
อืม
และ สี่ ที่สำคัญมาก ๆ เลย คือส่งลิงก์ส่วนตัวมาให้ แทนที่จะแนะนำช่องทางลงทุนที่เป็นทางการจริง
ช่องทางทางการนี่หมายถึงพวกธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เช่นผ่านธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ หรือแอปเทรดหุ้นมาตรฐาน อย่างเช่นแอปสตรีมมิ่งอะไรแบบเนี้ย
ซึ่งกระบวนการลงทุนจริง ๆ มันซับซ้อนกว่าแค่กดลิงก์เยอะเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การลงทุนที่ถูกกฎหมายเนี่ย มันต้องมีการเปิดบัญชีก่อน กับผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตถูกต้องนะครับ แล้วก็ต้องมีการทำเอ่อแบบประเมินความเสี่ยงด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ครับ เพื่อดูว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน ซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยเขาจะข้ามขั้นตอนพวกนี้ไปหมดเลย แล้วลิงก์ที่ส่งมาส่วนใหญ่มันจะพาไปเว็บปลอมหรือแอปปลอมที่อาจจะเอ่อโชว์กำไรปลอมๆให้ดูในช่วงแรกด้วยนะ เพื่อหลอกให้เราตายใจแล้วก็ลงทุนเพิ่มไปอีก
โห เป็นการสร้างความหวังปลอมๆ ที่น่ากลัวจริง ๆ นะคะ นอกจากจะเล่นกับความโลภความเหงาแล้วนะคะ มิจฉาชีพยังเล่นกับความกลัวแล้วก็เรื่องหน้าที่ด้วย อย่างเคสที่แอบอ้างเรื่องกำลังพลสำรอง อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบที่น่ากังวลเหมือนกันค่ะ
ใช่เลยครับ รูปแบบนี้คือมิจฉาชีพเขาจะโทรศัพท์มาเลย อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร แล้วก็จะติดต่อกลุ่มเป้าหมาย เช่น คนที่เคยผ่านการเกณฑ์ทหารมาแล้ว หรือพวกน้องๆ นักศึกษาวิชาทหาร
ค่ะ
โดยจะอ้างสถานการณ์ความมั่นคง อย่างเช่น บอกว่ามีความตึงเครียดแถวๆชายแดน ซึ่งในข้อมูลเนี่ยระบุถึงชายแดนกัมพูชาเลยครับ
แล้วเขาโทรมาอ้างแบบนี้เขาต้องการอะไรเหรอคะ เป้าหมายคืออะไร
อ๋อ ดึงเข้าไลน์อีกแล้ว
ใช่ครับ เป้าหมายหลักๆ ก็คือหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว หรือบางทีก็อาจจะเอ่อหลอกให้โอนเงิน
อ้าว มีหลอกเงินด้วยเหรอคะ
ขับอ้างว่าเป็นค่าดำเนินการ ค่าธรรมเนียมยืนยันตัวตน หรือบอกว่าจ่ายเงินแล้วช่วยให้ไม่ต้องไปรายงานตัวได้อะไรทำนองนี้ครับ
โห นี่คือหยิบเอาข่าวสถานการณ์ปัจจุบันมาสร้างความกังวลใจให้คนเลยนะคะ หรือบางทีก็อาจจะเล่นกับความรู้สึกรักชาติด้วย แล้วก็วนกลับมาที่แพทเทิร์นเดิม คือให้แอดไลน์ยานอันตรายมาก ๆ เลยครับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างสปอสตร หรือ ซี ไอ บี ตำรวจสอบสวนกลาง เขาก็ออกมาเตือนเรื่องนี้แล้วนะครับ แล้วก็น่าสังเกตว่าบางทีมิจฉาชีพพวกนี้อาจจะปฏิบัติการอยู่ใกล้ ๆ พื้นที่ชายแดนที่เขากล่าวอ้างจริง ๆ ก็เป็นได้นะครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว จะเห็นเลยว่ามันมีจุดร่วมหลายอย่างเลยนะคะ ในกลโกงพวกนี้ ทั้งการดึงไปคุยต่อในไลน์
ครับ
การส่งลิงก์แปลก ๆ มาให้กด การสร้างแรงกดดันทางอารมณ์ แล้วก็การปลอมตัวตน ในแหล่งข้อมูลที่เราดูมา เขาก็พูดถึงกลโกงย่อยๆ อื่น ๆ ด้วยเหมือนกันนะคะ เช่น หลอกจองที่พัก หลอกขายของ หรือปัญหาเกี่ยวกับร้านค้าใน TikTok ก็มีค่ะ
ครับ ดังนั้นแนวทางการป้องกันเนี่ยมันก็ยังคงเป็นหลักการเดิมๆที่สำคัญมากๆนะครับหนึ่งคือต้องระมัดระวังการติดต่อจากคนแปลกหน้า โดยเฉพาะถ้ามาคุยเรื่องเงินหรือการลงทุน
ค่ะ
สอง คือห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ การคลิกลิงก์ที่น่าสงสัย โดยเฉพาะลิงก์ที่ส่งมาทางไลน์เพื่อชวนลงทุนหรืออ้างว่าติดต่อจากหน่วยงานราชการ
ค่ะ อันนี้ห้ามเด็ดขาด
ครับ และ สาม คือต้องตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานต้นสังกัดโดยตรงเสมอ ต้องหาช่องทางติดต่อที่เป็นทางการจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่เบอร์โทรหรือข้อมูลติดต่อที่มิจฉาชีพให้มา
แล้วถ้าเกิดเอ่อพลาดไปแล้วจริงๆล่ะคะ การดำเนินการอย่างรวดเร็วนี้สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมคะ
สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ ต้องรีบแจ้งความแล้วก็รีบติดต่อศูนย์ เอ โอ ซี สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โดยเร็วที่สุดเพื่อแจ้งอายัดบัญชีทันที ถึงแม้จะเสียหายไม่มากก็ควรต้องแจ้งนะครับ เพื่อช่วยกันตัดวงจรของพวกอาชญากรรมพวกนี้ คือการจะกำจัดปัญหาพวกนี้ให้หมดไปเลย มันเป็นเรื่องยากมากครับ เปรียบไปก็เหมือนกับปัญหายาเสพติดที่มันก็ยังคงอยู่เรื่อยๆ
อืม จริงค่ะ
สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับ ด้วยความรู้ความเข้าใจ หรือที่ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกว่าเป็นเหมือนไซเบอร์วัคซีนวัคซีนไซเบอร์นั่นเองครับ
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นสัญญาณเตือนภัยสำคัญสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ เช่น การชวนลงทุนหุ้นปตทผ่านลิงก์ในไลน์โดยไม่มีการประเมินความเสี่ยงใด ๆ เลย
ครับผม หรือการแอบอ้างสถานการณ์ชายแดน เพื่อเรียกกำลังพลสำรองผ่านไลน์อีกเหมือนกัน ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็ย้ำเตือนถึงอันตรายของการที่เราไปไว้วางใจช่องทางติดต่อที่ไม่เป็นทางการ โดยเฉพาะเมื่อมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับผมและข้อคิดสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ก็คือว่า มิจฉาชีพเนี่ยเขาจะปรับตัวแล้วก็หาประโยชน์จากจุดอ่อนทางจิตวิทยาของเราอยู่เสมอเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความต้องการความสัมพันธ์ ความโลภความกลัว หรือแม้แต่ความรู้สึกรับผิดชอบต่อหน้าที่
ครับคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องถามตัวเองอยู่เสมอๆก็คือว่า เราจะสร้างกระบวนการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ตั้งคำถามต่อปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ในโลกออนไลน์อย่างมีสติได้อย่างไง โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่อาจจะถูกกดดันด้วยอารมณ์ หรือว่าเวลาเร่งด่วน โดยที่ไม่จำเป็นต้องกลายเป็นคนหวาดระแวงไปซะหมดทุกอย่าง อันนี้ผมว่าเป็นความท้าทายสำคัญของเราในยุคดิจิตอลนี้เลยครับ